สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์ของ Ford นะคะ พอดีไปเจอข้อมูลวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งมา และรู้สึกว่าน่าสนใจมาก เขาตั้งหัวข้อไว้เลยว่า Ford ไม่ได้แข่งทั้งตลาด ซึ่งมันตรงกับที่สงสัยมาตลอดเลย คือตลาดรถบ้านเราเนี่ยการแข่งขันสูงมาก โดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นที่เขามีรถครบทุก segment เลย ตั้งแต่รถเล็กไปจนถึงรถใหญ่ แต่พอมาดู Ford เรากลับไม่เห็นแบบนั้น คำถามก็คือ ในตลาดที่ดุเดือดขนาดนี้ การเลือกที่จะไม่สู้ในบางสนามของ Ford มันเป็นกลยุทธ์แบบไหนกันแน่ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาเรียกมันว่า การมองแบบ quiet but sharp หรือเงียบแต่คมค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่ามันสวนทางกับตำราการตลาดส่วนใหญ่ที่มักจะบอกว่าต้องพยายามขยายส่วนแบ่งตลาดให้ได้มากที่สุด แต่กลยุทธ์ของ Ford คือการยอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้ การเลือกที่จะไม่ทำบางสิ่งอย่างเด็ดขาด เพื่อที่จะทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปทำบางสิ่งให้ดีที่สุด นี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ครับว่า เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนถอย แต่จริง ๆ แล้วอาจเป็นการรุกที่เฉียบคมนี้ มันส่งผลต่อตัวตนของแบรนด์ และลูกค้าของพวกเขาอย่างไร
งั้นเรามาเริ่มกันตรงจุดที่ชัดที่สุดเลยนะคะ คือการเลือกสนามรบ ถ้าเราลองไปดูกันจริง ๆ จะเห็นเลยว่า Ford เขาไม่ได้ทำรถออกมาทุกรุ่นเหมือนค่ายญี่ปุ่นนะ ไม่มีอีโคคาร์มาแข่งเรื่องความประหยัด ไม่มีรถครอบครัว MPV 7 ที่นั่งมาเอาใจตลาดใหญ่ ความแตกต่างตรงนี้มันชัดเจนมากจนน่าแปลกใจค่ะ
ถูกต้องครับ และนี่คือการเลือกโดยเจตนาไม่ใช่ความบังเอิญ คือเหตุผลเบื้องหลังก็คือ Ford ประเมินแล้วว่า พวกเขาจะลงแข่งในสนามที่ตัวเองมีความได้เปรียบ โดยเฉพาะความได้เปรียบเชิงวิศวกรรม และภาพลักษณ์แบรนด์ที่สั่งสมมานานเท่านั้น ถ้าจะให้ระบุสนามรบหลักๆของ Ford ในไทย ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ประเภทครับ คือรถกระบะขนาดกลางถึงใหญ่ รถยนต์อเนกประสงค์บนพื้นฐานรถกระบะ หรือ PPV ที่เน้นความสมบุกสมบัน และสุดท้ายคือกลุ่มรถยนต์ที่เน้นเรื่องสมรรถนะเป็นหัวใจสำคัญ
อ๋อ มันคือการยอมสละเค้กชิ้นใหญ่อย่างตลาดรถเล็กไปเลย เพื่อที่จะครองเค้กชิ้นที่ตัวเองถนัดที่สุดให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มันคือการยอมเสียส่วนแบ่งตลาดรวมอย่างมีสติ เพื่อแลกกับ 2 สิ่งที่สำคัญกว่าในระยะยาว 1 คือการรักษาระดับกำไรต่อคัน เพราะไม่ต้องลงไปเล่นสงครามราคาในตลาดแมส และ 2 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือการรักษาตัวตนของแบรนด์ให้คมชัด ไม่เจือจางไปกับการพยายามเอาใจคนทุกกลุ่ม
พอพูดถึงตัวตนของแบรนด์ แน่นอนว่าภาพของ Ranger กับ Everest ก็ลอยขึ้นมาทันทีเลย ในบทวิเคราะห์ใช้คำที่น่าสนใจมากค่ะ บอกว่ารถสองรุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถที่ขายดี แต่เป็นแกนยุทธศาสตร์ของบริษัทเลยคำนี้ความหมายมันลึกกว่าแค่การเป็นรถเรือธงใช่ไหมคะ
ลึกกว่ามากครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า platform strategy หรือกลยุทธ์ฐานปฏิบัติการร่วม ในมิติแรกที่จับต้องได้ก็คือ การใช้โครงสร้างพื้นฐานทางวิศวกรรมเดียวกัน ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต แต่ในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือการใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลัก เพื่อส่งออกไปทั่วโลกทำให้การพัฒนาและการควบคุมคุณภาพของรถสองรุ่นนี้ มีความสำคัญระดับโลกของ Ford เลยทีเดียว
แล้วในมิติของแบรนด์ล่ะคะ มันเป็นแกนกลางอย่างไร
ในมิติของแบรนด์ ภาพลักษณ์ของ Ranger และ Everest ที่เป็นรถทำงานได้จริง ลุยได้จริง ถูกใช้เป็น brand anchor หรือเหมือนเป็นสมอที่ยึดเหนี่ยวตัวตนของ Ford ทั้งหมดเอาไว้ หมายความว่า ต่อให้ Ford จะออกรถรุ่นอื่นมาในอนาคต ภาพจำหลักของคนก็จะยังคงเป็นความแข็งแกร่ง บึกบึน และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ ซึ่งเป็นภาพที่รถสองรุ่นนี้สร้างเอาไว้ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากในบทวิเคราะห์ครับ
จุดไหนคะ
จุดที่ว่า Ford ไม่ได้พยายามทำให้รถของตัวเองดูเป็นกลางเพื่อเอาใจคนส่วนใหญ่ แต่ยอมให้รถมี character ที่แรงและชัดเจน ถึงแม้จะรู้ว่าสไตล์แบบนี้อาจจะไม่ถูกใจคนหมู่มากก็ตาม
เดี๋ยวนะคะ พอพูดว่า Ford ยอมให้รถมี character ที่แรง นี่มันน่าคิดมากเลย ปกติแบรนด์รถยนต์จะพยายามออกแบบให้กลางๆ ปลอดภัยไว้ก่อน เพื่อขายคนให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมคะ การทำแบบนี้มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอในมุมธุรกิจ
เสี่ยงครับ แต่มันเป็นการเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว ผลลัพธ์ก็คือรถยนต์ที่มีตัวตนชัดเจนแบบนี้ อาจจะขายได้ในวงที่แคบลง แต่กลุ่มลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกพวกเขา จะไม่ใช่แค่ผู้ซื้อ แต่เป็นแฟนคลับที่มีความผูกพันกับแบรนด์หรือ brand loyalty สูงกว่ามาก พวกเขาไม่ได้ซื้อรถเพราะโปรโมชั่น แต่ซื้อเพราะรถคันนี้มันสะท้อนตัวตนของเขา ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่า
ประเด็นเรื่องการเลือกโฟกัสที่รถกระบะกับ PPV นี่ มันก็น่าจะส่งผลโดยตรงกับเรื่องการตั้งราคาด้วยหรือเปล่าคะ เพราะพอไม่ได้ทำรถเล็กมาแข่งเรื่องราคาถูกแล้ว ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ตลาดรู้เลยว่า แบรนด์เราจะเล่นเกมอื่นไม่ได้มาแข่งสงครามราคา
เป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้องเลยครับ กลยุทธ์ราคาของ Ford ที่บทวิเคราะห์ระบุไว้เรียกว่า value based pricing หรือก็คือการตั้งราคาตามคุณค่าที่ลูกค้ารับรู้ ไม่ใช่ cost plus pricing ที่บวกกำไรจากต้นทุน หรือ competition based pricing ที่ตั้งราคาตามคู่แข่งอย่างเดียว
เรื่องสมรรถนะนี่เห็นด้วยเลยนะ เพราะภาพจำของคนที่มีต่อ Ford คือ รถที่ช่วงล่างแน่นขับสนุก แต่การจะทำให้ความรู้สึกเหล่านี้ กลายเป็นคุณค่าที่ลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้นได้นี่ มันต้องสื่อสารกันหนักมากเลยนะคะ แล้วคุณค่าที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากสมรรถนะ
ที่ Ford พยายามสื่อสารอย่างสม่ำเสมอก็คือแพ็กเกจของคุณค่าที่ประกอบด้วยหลายส่วนครับ นอกเหนือจากสมรรถนะของเครื่องยนต์และช่วงล่างที่โดดเด่นแล้ว ก็ยังมีเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย และระบบช่วยขับขี่ที่มักจะให้มาเป็นรายแรก ๆ ใน segment ความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเผื่องานหนัก และที่สำคัญคือความรู้สึกที่ว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาให้ทนทานและใช้งานได้จริงจัง ไม่ใช่แค่รถสวยๆที่ขับไปทำงาน กลยุทธ์แบบนี้คือการคัดกรองลูกค้าไปในตัวเลยครับ มันจะดึงดูดกลุ่มคนที่คิดเป็นระบบ มองหาความคุ้มค่าระยะยาว มากกว่ากลุ่มที่ตัดสินใจจากราคาหน้าป้ายเป็นหลัก
พอฟังแบบนี้แล้ว มันก็ย้อนกลับไปที่ประเด็นแรกที่เราคุยกันเลยนะคะ เรื่องการเลือกสนามรบ คือไม่ใช่แค่เลือกที่จะลงแข่ง แต่ยังกล้าที่จะเลือกไม่ลงแข่งด้วย ซึ่งมันทำให้ดิฉันนึกถึงการที่ Ford เลิกทำตลาดรถเก๋งกับอีโคคาร์ในไทยไปเลย คนนอกอาจจะมองว่าเป็นการถอย แต่บทวิเคราะห์มองว่านี่คือการเดินหมากที่สำคัญมาก
ใช่ครับ บทวิเคราะห์เรียกสิ่งนี้ว่าการลดแรงเสียดทานเชิงกลยุทธ์ หรือ reducing strategic friction เป็นแนวคิดที่มองว่าการถอนตัวออกจากตลาดที่ไม่ใช่จุดแข็งของตัวเองนั้น ให้ประโยชน์มากกว่าโทษในระยะยาว
แรงเสียดทานเชิงกลยุทธ์นี่พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
การถอนตัวจากตลาดรถเก๋งเหมือนเป็นการผ่าตัดเอาส่วนที่ไม่ทำกำไร และสร้างความซับซ้อนนี้ทิ้งไปทำให้บริษัทสามารถทุ่มเททรัพยากรทั้งหมด ทั้งเงินทุนบุคลากรและการตลาดไปยังจุดที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งก็คือ Ranger และ Everest นั่นเอง
มีประโยคหนึ่งในบทวิเคราะห์ที่ดิฉันว่าสรุปเรื่องนี้ได้คมคายมาก เขาบอกว่าบางครั้งกลยุทธ์ที่ดีไม่ใช่การเพิ่มสินค้า แต่คือการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราออก การตัดสินใจถอยนี่อาจจะยากกว่าการตัดสินใจรุกด้วยซ้ำไปนะคะ
ยากกว่ามากครับ เพราะมันต้องอาศัยวินัยและความชัดเจนจากผู้นำองค์กร ที่จะไม่หวั่นไหวไปกับส่วนแบ่งตลาดรวมที่ลดลง แต่จะโฟกัสที่ความแข็งแกร่งของธุรกิจหลัก ซึ่งการกระทำแบบนี้มันส่งผลโดยตรงต่อตำแหน่งทางการตลาดของแบรนด์ในปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ พอเราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งการเลือกสนามรบ การสร้างแกนยุทธศาสตร์ การตั้งราคา และการตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วตอนนี้ Ford ยืนอยู่ตรงจุดไหนของตลาดรถยนต์ไทยกันแน่ ซึ่งบทวิเคราะห์ก็ให้คำนิยามที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือ Premium Functional
คำว่า Premium Functional นี่ เป็นการบ่งชี้ตำแหน่งที่ฉลาดมากครับ มันคือการสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมา ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งตามที่บทวิเคราะห์จำแนกไว้ จะเห็นภาพชัดขึ้นมาก
น่าสนใจค่ะ เปรียบเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ค่ายญี่ปุ่น จุดแข็งของเขาคือความน่าเชื่อถือ ความเป็นกลาง เป็นรถสำหรับทุกคน ซื้อง่าย ขายคล่อง ในขณะที่ค่ายจีนที่กำลังมาแรง จุดเด่นคือเทคโนโลยีล้ำสมัย ออปชั่นเยอะ ในราคาที่ดึงดูดใจมาก ส่วน Ford เลือกที่จะไม่ไปสุดทางใดทางหนึ่ง แต่สร้างที่ยืนของตัวเองตรงกลาง โดยใช้คำว่า functional ที่แปลว่าเน้นการใช้งานจริงเป็นตัวนำ นั่นคือสมรรถนะที่จับต้องได้ ความทนทานต่องานหนัก แล้วเสริมด้วยคำว่า premium ซึ่งในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงความหรูหราแบบรถยุโรป แต่หมายถึงคุณภาพทางวิศวกรรม เทคโนโลยี และประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่ามาตรฐานรถตลาดทั่วไป
คำว่า Premium Functional นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันเหมือนกับการพยายามสร้าง category ใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลยหรือเปล่าคะ คือไม่ได้อยากเป็นรถญี่ปุ่น และก็ไม่ได้อยากเป็นรถจีน แต่ฉันจะเป็น Ford ที่มีที่ยืนของตัวเองชัดๆ แบบนั้นเลยไหม
ถูกต้องเลยครับ มันคือการบอกว่าเราไม่ได้แข่งเรื่องความหรูหราบนเบาะหนัง หรือแข่งเรื่องขนาดของหน้าจอ แต่เราแข่งกันที่แก่นของความเป็นรถยนต์ คือมันขับขี่เป็นอย่างไร มันปลอดภัยแค่ไหน และมันพร้อมจะพาเราไปลุยได้จริงหรือไม่ นี่คือความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่า Premium Functional เป็นการสร้างคุณค่าจากสิ่งที่จับต้องและพิสูจน์ได้จริง
แน่นอนว่ากลยุทธ์ที่เฉพาะเจาะจง และกล้าที่จะไม่เอาใจคนส่วนใหญ่แบบนี้ มันย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยง ในบทวิเคราะห์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเลยครับว่า นี่คือความเสี่ยงที่ Ford รู้ดีและเลือกที่จะยอมรับมัน ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ ฐานลูกค้าจะแคบกว่าค่ายญี่ปุ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2 คือ ความคาดหวังของลูกค้าต่อบริการหลังการขายจะสูงมากเป็นพิเศษ เพราะเมื่อจ่ายในราคาที่อาจจะสูงกว่า ก็ย่อมคาดหวังบริการที่เหนือกว่าเป็นธรรมดา และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก
คืออะไรคะ
คือกลุ่มลูกค้าของ Ford มักจะเป็นคนกลุ่มที่รู้ลึกและเสียงดังครับ หมายความว่าพวกเขามีความรู้เรื่องรถยนต์เป็นอย่างดี ศึกษาข้อมูลมาเยอะ และพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติ
แต่มันก็เป็นดาบสองคมหรือเปล่าคะ การมีลูกค้าที่เสียงดังขนาดนี้ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาสักอย่าง มันก็อาจจะลุกลามในโซเชียลมีเดียได้เร็วกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่ลูกค้าเป็นคนทั่วไปด้วยซ้ำ
เป็นดาบสองคมอย่างแท้จริงครับ และเป็นความท้าทายที่หนักหน่วงมาก แต่ในมุมกลับของความเสี่ยงนี้ Ford มองว่าหากพวกเขาสามารถตอบสนองความคาดหวังของคนกลุ่มนี้ได้ ลูกค้าที่รู้ลึกและเสียงดังเหล่านี้เอง ที่จะเปลี่ยนจากผู้ติชมมาเป็น brand advocate หรือกองทัพผู้สนับสนุนแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุด พวกเขาจะกลายเป็นกระบอกเสียงที่ช่วยปกป้องและแนะนำแบรนด์ต่อไป โดยที่บริษัทไม่ต้องร้องขอเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
พอฟังภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกครั้งนี้ มันชัดเจนมากเลยค่ะว่ากลยุทธ์ของ Ford ในประเทศไทย ไม่ได้พยายามจะเป็นรถยนต์ของทุกคนเลยแม้แต่น้อย แต่เลือกเดินทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ ข้อสรุปที่คมคายจากบทวิเคราะห์นี้คือ Ford ไม่ได้แข่งเพื่อเอาใจตลาดในวงกว้าง แต่แข่งเพื่อชนะใจคนกลุ่มหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และมองหาคุณค่าแบบเดียวกับที่แบรนด์นำเสนอ
มีประโยคปิดท้ายในบทวิเคราะห์ที่ทรงพลังมาก ซึ่งผมคิดว่ามันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ในประโยคเดียว ในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การยืนให้ชัดอาจสำคัญกว่าการขายให้ได้มากที่สุด
เป็นบทสรุปที่เฉียบคมจริง ๆ ครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อด้วย ถ้ากลยุทธ์การยืนให้ชัด และการเลือกที่จะไม่เป็นทุกอย่างเพื่อทุกคนนี้ มันใช้ได้ผลกับบริษัทรถยนต์ในตลาดที่แข่งขันรุนแรงขนาดนี้ ลองคิดดูว่า หลักการเดียวกันนี้จะสามารถนำไปปรับใช้กับอุตสาหกรรมอื่นๆ หรือแม้กระทั่งเส้นทางอาชีพส่วนบุคคลได้อย่างไร การเลือกที่จะโดดเด่นในด้านที่เราเชี่ยวชาญที่สุด อาจมีคุณค่ามากกว่าการพยายามทำทุกอย่างให้ดีพอใช้ไปทั้งหมด หรือไม่ครับ